โหได้ด่านเกมด้วยตายห่าแล้ว ตายจับแทงกระดานเกมเนี่ยนะ เดี๋ยวเชื่อจริงๆจะได้แทงใครไหมเนี่ย
สู้สู้พี่
ด่านมันหน้าต่างเยอะ แม่ง ไม่รู้ตัวสินะ
แอบแทง
จะเอ๋
คิดว่าไมเคิลเล่นบากไหมครับ
คิดว่าไมเคิลเล่นบากครับผมด่านเนี่ยมันอยู่ที่ด่านด้วยครับมันเป็นที่ด่านเป็นที่จังหวะหลายๆอย่างครับมันวัดไม่ได้กับทุกๆด่าน
ยังไม่รู้ตัวอีกมีย่อง 5,555
<coughs> อยู่ที่จังหวะอยู่ที่ด่านครับ ทำอะไรกันวะ เฮ้ยเดินหลงทาง มันจะไปแกะโทเทมเราปะวะ เช็คก่อน โทเทมก็เกิดดีดี ไม่ปั่นกันหรอเนี่ยเอ้า ดูดหน่อยคนสวย โอ้ อ้าว คนนี้ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิง เฮ้ยอย่าเล่นตัวนะดูดหน่อย ดูดนิดดูดหน่อยทำเป็นเล่นตัวเนี่ย พอ
ดีตาสัน
สวัสดีครับ มีมาอีก เอาให้ดีเอาให้ดี ฮึบ <laughs> โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเจ็บแผล โอ้ยแผลฉีก นี่ คือ วัดใจทุกคน วัดใจวัดใจ ต้องมีสักคนนะ
คนซวยไม่ได้เกี่ยวไรด้วยเพื่อนลากมา 55,555
<laughs> สวัสดีมอสสวัสดีครับวัดใจมาวิ่งมาหน่อยเร็ว
ว้ายตายแล้ว
ผู้หญิงด้วยนะคนที่เราแทงผู้หญิงด้วยครับ นี่มา เฮ้ยแม่งไม่เดินมาว่า หมดแล้วเนี่ย ไอ้บูนแตกไปแล้ว ไม่งั้นได้แทงอีกคนหนึ่งถ้าเขาเดินมา ตีทีเผลอโอ้โหไม่โดน เพื่อนบอกกูเกี่ยวอะไรกูปั่นของกูอยู่ดีๆ ลากมา ตายเลย ปั่นอะไรกันวะเยียบเกียบเลย เฮ้ยเอด้าดูดหน่อยจ้าเอด้าขอดูดหน่อย
ตาสันมีคิวปะ
มีด็อกเตอร์อีกตัวหนึ่งครับหมดแล้ว มีคนดูดเยอะไม่เอา ไม่ดูดมันดูดได้
เอารูบิด ที่ใจเย็นมาก
ใจเย็น ใจเย็นนี่ทำอะไรได้อะมันก็ต้องอย่างเงี้ยครับ ใจร้อนไปก็ไม่ได้อะไร เฮ้ยแดงแล้วเหรอ โอ้ย แทงได้ปะวะ ใจร้อนไปมันก็ไม่ได้อะไรครับมัน ตัวมันต้องชิงจังหวะไมเคิลถ้าจะจัดแทง เอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดี มาแล้วนะมาแล้ว ตีก่อนตีก่อน อุ้ยโอ้โห สวยจัด ฟึบโอ้โหจิ้ม เอด้าแล้วแต่ อ้าว โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บแผล แล้วทำไมไม่วิ่งออกไปอะเนี่ย เฮ้ย ยังเห็น วัดใจกันไปเลย ตรงนี้จะวิ่งมาทางนี้เปล่า เร็วเข้าเร็วเข้าวิ่งมา มับ วิ่งมา
555,555
วิ่งมาอยู่ดีๆก็วูบ ไปไหนวะเอ็ด เฮ้ยมีหลุมด้วย เอาเฮ้ยผมแทงเอด้าได้อีกคนนึงนะถ้าเจออ่ะบอกก่อน ถ้าเจอเอด้านี่ผมแทงได้อีกคนนึงนะ เอด้ามันยังดูดได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ จะเจอปะวะ ผมแม่งมีอะดรีนาลีนด้วย เฮ้ย
แอบจับจับ
ได้ปะวะไม่ได้ แดงก่อน เราไปแทงคนได้เยอะ เฮ้ยได้ เอาแล้วเอด้ายังไงยังไง ได้ปะวะนิดนึงเนี่ย น่าจะได้แหละ แทงสี่ว่ะทุกคนเป็นไงวะ เออ